โอเคก็สวัสดี user ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำแพลตฟอร์มเอาไว้เก็บเงินดิจิตอลนะครับ อย่างเช่นเเราต้องการจะเก็บเงิน Bitcoin ใช่ไหม เราสามารถใช้กระเป๋า ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือ แพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Bitazza นะครับ ซึ่ง เป็นแพลตฟอร์มเอาไว้ซื้อขายเงินดิจิตอลได้นะครับ เก็บเงินดิจิตอลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อย่างเช่น Bitcoin Ethereum อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้แพลตฟอร์มนี้เก็บได้นะครับ ก็จะคล้ายๆพวก Satang Pro แล้วก็ Bitkub นั่นแหละนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยว ลิงก์สมัครนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ ที่สำคัญนะครับ แพลตฟอร์มนี้นะครับ ยืนยันตัวตนค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับ เท่าที่แอดมินลองทำมานะครับ ก็ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับ ก็ผ่านการยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ทุกคนต้องยืนยันตัวตนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับ วิธีการสมัคร ให้เราไปกดลิงก์ด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแปะไปให้นะครับ เผื่อบางคนหาลิงก์ไม่เจอนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คำอธิบายนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ก่อนนะครับให้เราคลิกตรงนี้ก่อน แล้วก็มันจะแสดงลิงก์ขึ้นมา ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ มาดูวิธีการกรอกข้อมูลนะครับ ก็หลังจากที่เรากดลิงก์ด้านล่างเสร็จนะครับ มันก็จะเปิดหน้าการสมัครขึ้นมา ให้เราใส่อีเมลลงไปนะครับ จะต้องอีเมลที่เราใช้อยู่จริงๆนะครับ จะต้องเป็นอีเมลที่ใช้อยู่ เพราะว่ามันต้องกดลิงก์ยืนยันนะครับ ใส่อีเมลลงไป ในช่องรหัสผ่านให้เราตั้งรหัสผ่านที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบนะครับ อ่าแล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนด้านบนนะครับ ใส่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนนะครับ กดตรงนี้เลย นะครับ หลังจากที่เรา กดลงทะเบียนเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมา ให้เราทำการ เปิดอีเมลขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาส่ง ลิงก์ไปที่อีเมลของเรานะครับ เพื่อให้เรากดยืนยันนะครับ ก็คือเราก็เปิดอีเมลขึ้นมานะครับ เปิดอีเมลขึ้นมา ก็จะได้รับเมลจาก Bitazza นะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ ให้เรากดยืนยันตรงนี้เลย หลังจากที่เรากด confirm ในอีเมลเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลย ต่อไป ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ ก็คือโหลดแอป Bitazza ก่อนคลิกตรงนี้เลยนะครับ มันรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสาธิตการ โหลดผ่านระบบ Android นะครับอพอเราคลิกดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับ อ่ามันก็จะขึ้นมา มันก็จะเปิดแอป Google Play ขึ้นมานะครับทำการติดตั้งได้เลย นะครับอ่าติดตั้งเสร็จทำการเปิดแอปขึ้นมานะครับ อ่าต่อไปนะครับทำการคลิกตรงนี้เลยนะครับเนี่ยก็คือการล็อกอินแล้วก็ Sign up ก็คือการสมัครนะครับให้เรากดด้านบนตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อกี้เราสมัครเลยใช่ไหมอ่า ต่อไปทำการล็อกอินนะครับเพราะว่าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัคร กด Sign up นะครับแต่ถ้าเราสมัครไปแล้วกดที่คำว่าล็อกอินนะครับหรือว่าภาษาไทยก็คือเข้าสู่ระบบประมาณนั้นเลยนะครับ อ่าแล้วก็เขาให้เราใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งตอนสมัครเมื่อกี้เลยนะครับอ่าเราก็ใส่อีเมลลงไปใส่รหัสผ่านนะครับแล้วก็กดที่ล็อกอิน อ่าจากนั้นเขาจะให้เราตั้งรหัส PIN code หกหลักนะครับเนี่ยหกหลักเราก็ตั้งไปนะครับพยายามจดให้ดีๆนะครับอ่าเราก็ตั้งไปหกหลักนะครับพอเราตั้งเสร็จใช่ไหมเขาจะให้เราตั้งอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันนะครับเราก็ตั้งสองครั้งให้เหมือนกันนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะบอกประมาณว่าถ้าโทรศัพท์ใครนะครับ มีการสแกนลายนิ้วมือได้เราก็ กดอนุญาตตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะครับกดปุ่มตรงนี้เลย โอเคนะครับก็เป็นการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไป ให้เราทำการ เอ่อ verify เขาก็คือการยืนยันตัวตนนะครับอ่าสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ เอ่อบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนด้วยนะครับเพื่อทำการส่งยืนยันตัวตนนะครับ ทำการคลิกตรงนี้เลย นะครับแต่ถ้าใครแบบไม่ถนัดภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอ่าถ้าเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษใช่ไหม เราเปลี่ยนภาษานะครับคลิกตรงนี้ก่อนนะครับที่เป็นเหมือนรูปคนด้านบนนะครับเพื่อทำการ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เพื่อง่ายต่อการ ยืนยันตัวตนนะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษานะครับทำการคลิกตรงนี้เลย มันจะมีคำว่าภาษานะครับ กดเข้าไป อ่าแล้วก็ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเราก็ติ๊กถูกเลือกภาษาไทยนะครับอ่าพอเราเลือกภาษาไทยเสร็จย้อนกลับนะครับแล้วก็เขาอาจจะให้เราใส่รหัส PIN code หกหลักของเรานะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่ก่อน มันก็จะทำการแปลภาษาไทยให้เรานะครับแต่ถ้าใครแบบ เอ่อแอปโหลดช้าใช่ไหม เราอาจจะปิดแอปไปก่อนนะครับแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าสมมุติเราแปลภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณว่า ยืนยันตัวตนนะครับ แทนคำว่า verify now นะครับอ่ามันจะขึ้นมา ต่อไปก็ให้เรากดยืนยันได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เลือกสัญชาตินะครับ ถ้าสัญชาติไทยเราก็เลือกสัญชาติไทยตรงนี้เลย ใครอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็เลือกสัญชาติอื่นๆนะครับ อ่าเราก็เลือกไปแล้วก็ ติ๊กถูกนะครับ ยอมรับกฎเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดตกลงนะครับ อ่าแล้วก็ขั้นตอนต่อมาเขาจะให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ก็คือให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ ตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างการถ่ายรูปนะครับ จะต้องเห็นทั้งสี่มุมของบัตรประชาชนนะครับ ถึงจะผ่านนะครับอ่านี่คือตัวอย่างอ่าเราก็เลื่อนมาแล้วก็กดคำว่าถ่ายรูปด้านล่างนะครับ อ่าแล้วก็อนุญาตนะครับ อนุญาตให้ทาง กล้องของทางแอปเขาถ่ายรูปให้เราได้นะครับ กดอนุญาตไปนะครับ แล้วก็ ด้านหลังบัตรนะครับอ่าตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากดอนุญาตเสร็จใช่ไหม มันจะเปิดกล้องขึ้นมา เราก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ เราก็ถ่ายก่อนนะครับ อ่าแล้วก็หลังบัตรด้วยนะครับ ถ่ายหลังบัตรด้วย กดที่ถ่ายรูปด้านล่างนะครับ อ่าแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับอ่า ชื่อชื่อแล้วก็นามสกุลภาษาไทยนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับ ต้องกรอกข้อมูลด้วยนะครับ อ่าแล้วก็พวกรหัสไปรษณีย์ต่างๆนะครับ เบอร์ติดต่อ สถานะต่างๆ ก็คือข้อมูลของเรานั่นแหละนะครับ เราก็กรอกข้อมูลลงไป ช่องไหนที่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องระบุก็ ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ แล้วก็กดที่ต่อไป อ่า หลัง หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ แต่ว่า ข้อมูลที่แอดมินรีวิวนะครับ อาจจะไม่เหมือนในปัจจุบันนะครับ เพราะว่า ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเก่านะครับ บางครั้งบางคนนะครับ เขาอาจจะให้เราทำการเซลฟี่ก็คือถ่าย ถ่ายใบหน้าของเราด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็แอดมินไม่แน่ใจนะครับ ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็พยายามดูของของตัวเองนะครับ ว่าเขาให้เรากรอกอะไรบ้าง ให้เรายืนยันอะไรบ้างนะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ จนกว่ามันขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย ดำเนินการยืนยันตัวตนของคุณอยู่นะครับ ก็คือ เราก็แค่รอนะครับ รอทาง ทีมงานเขาตรวจสอบเอกสารของเรานะครับ เราก็จะได้รับ แจ้งเตือนทางอีเมลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติบัญชีของเราได้รับการยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะ ส่งอีเมลมาให้เรานะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ การยืนยันตัวตนได้รับการอนุมัตินะครับ ก็คือจากแอป Bitazza นั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการยืนยันตัวตนเสร็จนะครับ เราก็สามารถเข้าไปใช้งานแอปของ Bitazza ได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สมมุติเนาะสมมุติ เราทำการยืนยันตัวตนเสร็จนะครับ ต่อไปสมมุติเราจะฝากเงินเข้ามานะครับ หรือว่าเราจะใช้ในการรับเงินจาก แพลตฟอร์มต่างๆใช่ไหมครับวิธีการ รับเงินนะครับ อย่างเช่นเราต้องการจะรับเงิน Bitcoin เข้ามานะครับ ให้เรามาที่หน้าหลักตรงนี้ก่อน dashboard นะครับ แล้วก็ คลิกคำว่าฝากคริปโตนะครับ จากนั้น เลือกตรงนี้เลยนะครับ เราจะฝากเป็นสกุลอะไรนะครับ อย่างเช่น เราจะรับเงินเป็น Bitcoin เข้ามานะครับ เราก็เลือก Bitcoin นะครับ มันเลือกได้ เนี่ยมันเลือกได้นะครับ แล้วก็ ทำการคลิกสร้างรหัส คิว อาร์ ขึ้นมาด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ นี่เลยทำการ Copy นะครับ นี่คือที่อยู่ Bitcoin ของเรานะครับ เอาไว้ใช้ในการรับเงินจากแพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเลย อ่าโอเค ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้เลยนะครับ เหรียญอื่นก็เหมือนกันนะครับ สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็สร้าง คิว อาร์ ขึ้นมานะครับ เนี่ยก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ อ่าก็พยายามอ่านข้อมูลนะครับ บางเหรียญอาจจะมีขั้นต่ำในการฝากเข้ามานะครับ ก็พยายามอ่านข้อมูลนะครับ โอเค ก็ รีวิวประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยววิธีการถอนเงินเข้าบัญชีเข้าบัญชีธนาคารต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้เลยในส่วนของในช่องนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าใครมีข้อสงสัย คอมเมนต์ถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ